สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอ่านแล้วอ่านเล่าอีก อี พี แล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะชวนทุกคนไปใช้ความคิดนิดนึงกับหนังสือที่เราอ่าน แต่ต้องบอกว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่อ่านง่าย ใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน หนังสือนะคะที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเล่มนี้เลย นี่ถ้าเกิดมองอย่างนี้มันอาจจะดูไม่ชัดใช่ไหมทุกคนให้มองแบบนี้นะคะ คือหนังสือชื่อเรื่องว่าเพราะเรานะคะต่างขาดพร่อง เออเป็นเรื่องของการเมืองเรื่อง enjoyment นะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ เออไม่ใช่เรื่องของอะไร อาจารย์สุภวิทย์เขียนค่ะทุกคน แล้วก็แปลโดยคุณเกศกนกเนาะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูก่อนว่าแบบ เฮ้ย ตัวเล่มเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กระดาษสำหรับเราอ่ะ มันเหมือนกระดาษปุ๊บที่แบบบอบบางนิดนึงอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคือถ้าใครที่ชอบอ่านหนังสือไปหาน้ำกินนู่นนี่นั่นก็อาจจะแบบต้องระวังเป็นพิเศษ ถ้าน้ำหกใส่ก็อาจจะแบบต้องหยุดอ่านเลยอะ ต้องพักให้น้องแห้งก่อน เพราะว่ากระดาษน้องบางมากนะคะ ที่สำคัญตัวเล็กมากๆ ฟอนต์เหมือนแบบสักประมาณสิบใดๆอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นคนสายตาสั้นเราเลยรู้สึกว่าการอ่านหนังสือที่มันฟอนต์เล็กขนาดเนี้ยอาจจะยากนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องสายตาแนะนำนะคะ อ่านได้เลย อ่ะ เรามาคุยกันถึงเรื่องของหนังสือดีกว่าว่าเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วมันแบ่งเป็นหลาย part นะคะ แล้วก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของ enjoyment เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมากๆ เราจะมายกตัวอย่างคำว่า enjoyment ให้ทุกคนฟังกันอย่างเห็นภาพก่อนนะคะ enjoyment มันคือ moment moment หนึ่ง ณ ขณะที่เราแบบกับก่อนที่เราจะไปแบบสำเร็จอะไรสักอย่างนะ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเช่น วันนี้เราอยากกินอาหารร้านโปรดมากๆ เราก็เลยเลือกที่จะไปรอคิว สมมติว่ารอคิวแบบอาจจะต้องชั่วโมง สองชั่วโมงเนี่ย ระยะเวลา สอง ชั่วโมงที่ทุกคนไปรอคิวในการกินอาหารนะคะ มันคือ enjoyment แต่ว่าพอทุกคนแบบ เอ้ย ถึงคิวปุ๊บ กินเสร็จปุ๊บ มีความสุขแฮปปี้ จบ อันเนี้ยคือความพึงพอใจ เหมือนกันขณะที่เรากำลังจะมีเซ็กอะไรอย่างเงี้ย ไอระยะเวลาช่วงนั้นอะ แก็บอันนั้นอะมันคือ enjoyment แต่ว่าพอคุณเสร็จแล้วมันถึงฝั่งฝันแล้ว อันนั้นน่ะก็คือความพึงพอใจ เหมือนกันเลยการปาร์ตี้ การปาร์ตี้อันนี้เราไม่มั่นใจว่าเราเข้าใจเคลียร์ไหมนะคะ โน้ตไว้นะทุกคน ทุกคนสามารถไปอ่านให้เคลียร์ได้ในหนังสือเล่มนี้นะ คืออย่างตอนจัดปาร์ตี้อ่ะ มันก็อาจจะตอนจัดปาร์ตี้อ่ะ มันคือความพึงพอใจที่คุณได้เล่นกับกิจกรรมตรงนั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องแบบเลิกปุ๊บ แล้วก็มาทำอะไรอ่ะ มาเก็บกวาดนู่นนี่นั่น อันเนี้ยอาจจะเป็น enjoyment นะทุกคน อันเนี้ยก็คือเราโน้ตไว้ว่าอันเนี้ยไม่ชัวร์แต่เราเข้าใจแบบนั้นนะคะ อ่ะ นอกเหนือจากนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีก เขาได้มีการวิเคราะห์ถึง enjoyment ระหว่างฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาเอาไว้ด้วย เออ ซึ่งเราคิดว่าอันเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจ ใครที่อยากรู้นะคะว่าอาจารย์ได้เขียนเอาไว้ยังไงบ้าง สามารถไปหาอ่านได้ในเล่มนี้เลย นอกเหนือจากเรื่องนี้ เราเออ อ่านหนังสือพอเป็นอาจารย์สมวิทย์แล้วอ่ะมันก็จะมีเรื่องของความรักใช่ไหมซึ่งเราเคยรีวิวนะคะหนังสือเรื่องทำไมต้องตกหลุมรักไปแล้วทุกคนสามารถไป ดูคลิปนั้นกันได้นะคะอยู่ในช่องเรานี่แหละไปไปดูได้นะอันนี้ก็จะมีการวิเคราะห์ถึงหนังในเรื่อง The Lobster เอาไว้ใช่ไหมซึ่งเล่มนี้นะคะอาจารย์ได้พูดถึงหนังเรื่อง In the Mood for Love ของหว่องกาไว จริงๆแล้วหนังเรื่องนั้นนะภาพสวยมากทุกอย่างดีมากถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสนะไปดูก็ไปดูได้แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเราจะเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังคร่าวๆเนาะมันเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เอ่อนอกใจแฟนแต่ว่าตัวเองอ่ะก็มีสามีอยู่แล้วซึ่งอาจารย์ได้เขียนไว้กระชับมากว่าผู้หญิงคนเนี้ยไม่เลือกที่จะเลิกกับสามีตัวเองนะคะเพื่อที่จะไปคบกับความรักที่แบบมันหอมหวานอ่ะเออเราคิดว่าไอการที่เราไม่เลิกแล้วก็เรามีความเชื่อหรือว่ายึดติดกับบางสิ่งบางอย่างเอาไว้อะค่ะในเรื่องของความรักในเรื่องของค่านิยมต่างๆอะอันนี้มันคือความขาดพร่องนะเออ ในในในความหมายของอาจารย์นะคะแล้วก็ในความหมายที่เราเข้าใจอะมันคือความขาดพร่องมันเหมือนกับสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยการแต่งงานอะมันกลายเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่สุดท้ายแล้วอะมันจะอาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของบางสิ่งบางอย่างนึกออกไหมคะฉะนั้นแล้วอะก็นั่นแหละคือถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความรักแล้วเราก็อยากจะเลิก เราคิดว่ามันทำได้นะถ้าคุณไม่ได้ยึดติดนะซึ่งถ้ายึดติดอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนหนังเรื่องนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าแบบเออทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงเลือกที่จะไม่เลิกมันอาจจะมีเหตุผล something ใดๆมากกว่านั้นนะทุกคนสามารถไปหาดูในหนังได้นะคะนอกเหนือจากนี้นะคะเขายังได้มีการพูดถึงแบบเออนิทรรศการอ่าถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะมันชื่อมันชื่อว่าอะไรนะถอดรหัส ไทยอะไรสักอย่างเดี๋ยวก่อนขอขออ่านหาชื่อเป๊ะๆก่อนจะได้ไม่พลาดนะทุกคน ไม่ได้ไกลมากแต่ว่าจำไม่ได้เอ๊ะถูกค่ะทุกคนชื่อถอดรหัสไทยนะคะเขาได้มีการพูดวิเคราะห์ถึงนิทรรศการนี้เอาไว้อย่างละเอียดแล้วก็น่าสนใจมากๆใครที่อยากรู้นะคะว่าแบบเออ เออบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องความเชื่อบางความเชื่อบางบทวิเคราะห์คืออะไรทุกคนไปหาอ่านกันได้ในเล่มนี้เราคิดว่าเล่มนี้ค่อนข้างที่จะเปิดมุมมองความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ enjoyment นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความขาดพร่องบางอย่างในชีวิตของเรามันไม่ใช่แค่เรื่องของความรักนะคะแต่มันมีอีกหลายเรื่องมากๆที่มันผสมกันจนก่อให้เกิดความเป็นตัวเราอันนี้แหละมันคือสิ่งที่น่าสนใจทุกคนอ่ะ ก็ประมาณนี้รีวิวนะคะความขาดพร่องเราไม่ได้อยากเป็นความขาดพร่องแต่ว่าถ้าใครอยากอ่านก็ไปหาอ่านกันได้นะคะแคปได้เลย เฮ้ยสวยอ่ะทุกคนเรียบร้อยก็ ยังไงคลิปหน้านะคะก็จะอ่านหนังสือเล่มไหนแล้วก็จะเอามารีวิวแบบใดก็สามารถกดไลค์กด subscribe ช่องแก้วนะคะเป็นกำลังใจให้กันได้แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย